สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับเรานะครับผมโฟร์ฟัน
มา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 
มาเร็วจัด
มาแลน
อาอา อา อาเดี๋ยวซื้อหุ่นไล่กามาตัวหนึ่งกาเยอะเหลือเกินวันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่
ที่สนุกสนานเละเทะแล้วก็โสโครกและช่องก็จะเริ่มล่มล่มสลายละ
กับการรีวิว Build Driver เป็นเจ้าแรกของเมืองไทย
เขารีวิวจนจะหมด จี โอ นะคุณมอส
โอเค
มึงบ้าหรือเปล่าเพิ่งมารีวิวเนี่ย
เออ เรามาดูลักษณะของ Build Driver กันก่อนครับอันนี้คือส่วนสายท่อท่อมันจะไล่ลงไล่ขึ้นไปขึ้นไป
ครับผม โอ้โห
แล้วนี่คือส่วนของด้านในเนี่ยส่วนด้านในเนี่ยจะมีปุ่มขึ้นปุ่มลงนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าฮะ
เนี่ยปุ่มขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยส่วนกลไกตัวนี้ก็จะหมุนตามด้วยอ่ะเห็นไหมหมุนจะหมุนมันจะหมุนตามนะอ่ะ
โอเค
อ่ามันจะหมุนตามส่วนด้านข้างอ่าด้านข้างก็เป็นสายสายสายขึ้นไป อันนี้คือส่วนของด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดอ่าธรรมดาเลยนะอ่า
อืม โอเค
อืมนี่ครับผมนี่คือส่วนของตัวของ
อืม
Build Driver
โอ้โหต่อมา
ต่อมาจะเป็นส่วนของขวดที่กำลังจะทำ battle กันนะฮะรูปร่างสวยงามมากแต่ตามในหนังนี่ต้องเขย่าอย่างนี้ก่อน
โอ้โห อืม
อ๋ออย่างนี้เลยนะข้างหลังก็จะมีแบบบาร์โค้ดเนี่ยไว้เนี่ยเป็นลำแหลมในบาร์โค้ดลำแหลมเนี่ยนะ
อืม
อย่าไปรูดมากนะมืออาจจะบาดเจ็บได้
เลือดอาจจะสาดได้
สาดได้ใช่ใช่ระวังไว้ด้วยแล้วตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดไว้สำหรับเล่นเกม
โอ้โห
ในประเทศญี่ปุ่น
อืม
ไอ้ตัวนี้ก็สามารถบิดบิดได้เนี่ยบิดได้บิดไปมาได้ในหนังก็จะบิดไปมาอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็
อ่า
แล้วก็บิดปุ๊บแล้วก็เขย่าอ่า ต่อมาเป็นแท้งกุญแจโอ้โหถือว่าสวยงามมากอันนี้จะเป็นรถถัง
อ่าฮะ อ่าผมรถถังฝังพล
คือกรอบสี่เหลี่ยมนี่กูเดินมาหมดแล้ว
โอ้โหมีดคนละเล่ม
จะหมัดจะมวยจะโคยจะเหล็กได้หมดโอ้นี่ยุคไหนแล้วคุณแจ๊ดตัวนี้ก็เหมือนเดิมบิดไปมาได้เหมือนเดิมแต่ลายเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปรอยลายรถถังเห็นไหม
เอา โอเค โอเคอ่า
รถถังกำลังยิงอยู่แล้วเขย่าได้ เสียงจะเหมือนกันเลยบาร์โค้ดข้างหลังอาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับอ่าถือว่าสวยงามมากๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นกับ
อ่าฮะ
Build Driver กันเลย เดี๋ยวเราจะจำลองร่างกายของมนุษย์
ครับผม
ของมนุษย์ที่ตัวที่อ้วนมาก
โอ้โห
ก็คือถังสังฆทานนี่เอง
นี่คือไปขโมยวัดเลยขอเจ้าวาดมาเลยอ่า
เข็มขัดนี้จะเส้นจะยาวประมาณพอตัวเหมือนกันพอจะมาใส่กับ Build Driver ต้องบีบตัวนี้ก่อนให้ให้ให้ตัวล็อกตัวนี้มันเข้าไปข้างใน
อ่า อ่าบีบตรงนี้นะฮะ
อ่า
แล้วก็
แล้วก็ใส่กับ Build Driver ใส่ข้างหลังไปเลย
ถ้า R คือ R นะฮะ ก็ใส่ไปมันจะมีตัวเลขอยู่อ่า
ใส่เข้าไปอ่า แล้วก็ล็อกข้างหลังนะครับเหมือนเดิมครับ
เนี่ย
อ่าก็จะเสร็จแล้วนี่คือร่างกายของมนุษย์อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับผมคุณแจ็คครับ
อ๋อ อ่า
อ่ะเดี๋ยวเรามาแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์บิลกันเลยดีกว่า
มาเริ่มการทดลองกันเลย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่าเขย่าเลย อ่ะทั้งวันแล้ววันนี้ อะไร
ลืมเปิด
ลืมเปิดสวิตช์
อะไร มือกูดีกว่า
โอเคอะไร อะไรเจ้าของทำอะไร
เดี๋ยว
อ่า ใส่เลยใส่เลยใส่เลย อันนี้จะเป็นเสียงรอ
โอ้โห
รอการหมุน
แล้วคุณมอสนี่ติดรอประจำนะ
เริ่มกันเลยดีกว่า
หมุนไปคุณมอสหมุน
เฮนชิน โอ้โห สุดยอดนะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่ตายต้องมาแล้ว
เฮนชินแควร์
โอเค
เนี่ยฮะ
โอ้โหสแมัชนี่โดนลูกถีบเข้าไปแล้ว
ครับผมลุก
ซุเขาเรียกว่า super kick อืม
โอ้โห
เลือดตายคาตีนก็ถือว่าสวยงามมากสำหรับ
ครับ ครับผม
Build Driver ถ้าเรามีของแถมด้วยคุณแจ๊ด เดี๋ยวเราจะเอาระบิดกับแท้งออกมาก่อนอ่ะออกขั้นตอนออกมาง่ายๆ จะมีเสียงเอาออกมาเหมือนกันเอาเข้าไปตอนเข้าไปก็จะมีเสียงอีกอย่างหนึ่ง
อ่าฮะ โอ้โห ชอบ ชอบเหลือเกินไอ้ชักเข้าชักออกเนี่ยชอบ
<laughs> ต่อไปอีกร่างหนึ่งที่คุณแจ๊ดได้ไปสอยมา
ครับผม
เขาเรียกว่าไปบิดมาดีกว่า
โอ้โห
บิดมาในราคาห้าสิบบาท
คือไปหลอกเด็กแถวบ้านมา
ก็คือ Ninja Comics
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มการทดลองกันเลย อ้าวมึงเขย่าด้วยสิอ้าว
อ่ะ
อ้าวมา โอเคเล่นน้ำลายกันสนุกแล้วใส่ไปเลยดีกว่า
เออ กลไกทำงานนะ
ไอ้สแมนมันใกล้ตายแล้วคุณแจ๊ด
ครับ
จัดการมันเลย
ได้จัดการ
เอื้อ
อืม
จ้า
โอ้โห
อย่า
เสียงก็คล้ายๆแบบเดิมว่ะ
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้นักวิทยาศาสตร์คิริวเซนโตเนี่ยทำไมมันต้องผลิตพวกเพลงพวกนี้มาด้วย
ทำไมมันต้องแบบว่าใส่ให้มันมีเสียงดนตรียิงกิงกองยิงกองด้วย อย่าว่าแต่เซนโตเลยไออีโวก็ด้วย ตัวร้ายแห่งอวกาศ
ไปจ้างนักเขียนเพลงแต่งเพลงให้กับเข็มขัดตัวเองโอ้โหถือว่าโหดร้ายโหดร้ายนะ
ครับผม อ่ะ
ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ดีกว่า อ่ะก็เป็นไงกันบ้างผมสำหรับการรีวิวเข็มขัด Build Driver แห่งแรกในประเทศไทยเป็นยังไงคุณแจ๊ด
โอ้โห ก็หลายคนก็อาจจะเบื่อแล้วก็ซ้ำซากพอสมควรนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากมาฟังแค่มุกตลกๆก็มาดูได้
เออ ตลกหรือเปล่า
หรือว่ารำคาญก็ไม่รู้
เออหรือว่าฮากันเอง
อ่าถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมครับกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วย
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เหมือนเช่นเคยเลย
เหมือนเช่นเคยเลย
เดี๋ยวจะมีอันอื่นมาแน่นอนมีทั้งแบบโอ้โหฮัตสานี่ก็มีนะฮะ
แต่รอคลิปหน้าว่ะ
รอคลิปหน้ามาเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
เจอแน่นอนฮาศาสตร์ทิกเกอร์
ทั้งเดือนนี้เป็นของบิวเลยอ่าและอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราไปที่
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟร์ FUN STUDIO ของเราเนี่ยนะครับผมมาคุยกับเราแต่ก็ไม่ตอบแล้วทำไมมึงถึงไม่ตอบเขาให้
เพราะว่าผมเนี่ยขี้เกียจตอบแล้วให้คุณหมอตอบบ้าง
โอเค
คุณหมอหนังหมาไปวันๆวันนี้ก็ไม่ฝากละ
โอเค ขอตัวลาแต่ไปเท่านี้
บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผมเย้
ของโก
<laughs>